Always said that we will recognize a Palestinian state as a contribution to a proper peace.
เคียร์ สตาร์เมอร์นายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักรประกาศว่าจะดำเนินแผนการรับรองรัฐปาเลสไตน์อย่างเป็นทางการในการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ถ้าอิสราเอลไม่ดำเนินการเร่งแก้ปัญหาวิกฤตด้านมนุษยธรรมในกาซา และไม่แสดงเจตจำนงในการกลับเข้าสู่กระบวนการสันติภาพกับปาเลสไตน์ การตัดสินใจดังกล่าวมีขึ้นไม่นานหลังจากที่ประธานาธิบดีเอ็มมานูเอล มาครงผู้นำฝรั่งเศสประกาศเจตนารมณ์ในการรับรองรัฐปาเลสไตน์ในการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติเช่นกันนะครับ ถ้าทั้งสองประเทศในยุโรปเดินหน้าตามแผนก็จะทำให้สหรัฐกลายเป็นสมาชิกถาวรเพียงประเทศเดียวในคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือ UNSC ที่ยังไม่ให้การรับรองรัฐปาเลสไตน์อย่างเป็นทางการ ด้านเบนจามิน เนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลแสดงความไม่พอใจต่อถ้อยแถลงของสหราชอาณาจักรผ่านแพลตฟอร์ม X ว่าการรับรองรัฐปาเลสไตน์ในช่วงเวลานี้เป็นการให้รางวัลแก่กลุ่มฮามาสและอาจบ่อนทำลายความพยายามทางการทูตในการยุติสงครามในกาซา ขณะเดียวกันสถานการณ์ด้านมนุษยธรรมในกาซายังคงอยู่ในระดับวิกฤตรุนแรงที่สุดครับแม้ว่าอิสราเอลจะประกาศหยุดปฏิบัติการทางการทหารชั่วคราววันละ10 ชั่วโมงแต่การจำกัดการนำเข้าความช่วยเหลืออย่างเข้มงวดทำให้ประชาชนจำนวนมากเผชิญกับภาวะอดอยากอย่างต่อเนื่อง หน่วยงานด้านสาธารณสุขในกาซารายงานว่าขณะนี้มีผู้เสียชีวิตจากภาวะขาดอาหารไปแล้วอย่างน้อย154 คน ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วนะครับมี3ประเทศในยุโรป ทั้งไอร์แลนด์สเปนและนอร์เวย์ที่ประกาศรับรองรัฐปาเลสไตน์อย่างเป็นทางการก็คือประเทศในกลุ่มสีเหลืองนะครับเพื่อกดดันให้อิสราเอลยุติปฏิบัติการทางการทหารในฉนวนกาซาและเปิดทางสู่กระบวนการเจรจาสันติภาพส่งผลให้ปัจจุบันรัฐปาเลสไตน์ได้รับการรับรองในฐานะรัฐอธิปไตยจาก147 ประเทศทั่วโลกครับ